สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบปั๊มมอเตอร์ที่สั่งมาจากราชดานะครับ ปั๊ม DC สิบสองโวลต์นะครับ สามสิบห้า วัตต์ แปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวเล็กๆ ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะ เป็นยังไง ว่าทดสอบดูแล้วมัน ถ้าดูดน้ำจากถังนี่มันแรงมากนะครับ จะเอาไปดูดน้ำ บ่อบาดาลประมาณสองเมตรกว่านะครับ สองสามเมตรนะครับ โดยใช้หัวกะโหลก หัวกะโหลกตัวนี้นะครับ แบบนี้ แต่ว่าถอดสปริงออกนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่ง ต้องถอดสปริงออกเพราะงั้นแรงดูดมันจะไม่พอนะครับ แกะให้ดูว่ามันมีอะไรนะครับ หัวกะโหลกตัวนี้ซื้อมาอยู่ที่แปดสิบบาท นี่นะครับ แกะให้ดู มันจะเป็นแบบนี้ มีตัวกรอง แล้วก็ฝาปิดนะครับ ส่วนด้านในก็เป็น ตัวลิ้น แล้วก็มีลูก ตัวปิดน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ อยู่ใน หัวกะโหลก เป็นแบบนี้นะครับ มีสปริงอยู่ แล้วก็ปิดแบบนี้ สปริงมันจะดัน ดันตัวปิดนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องใช้แรงดัน ต้องใช้แรงดูดมากนะครับ สปริงถึงจะยุบตัวลงได้นะครับ แต่เรามาใช้กับปั๊มตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ สิบสองโวลต์ สามสิบห้า วัตต์นะครับ ส่งได้สูง ห้า เมตร แปดร้อย ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ จำเป็นจะต้อง เอาสปริงตัวนี้ออกนะครับ ไม่ใช้ ก็ใช้เฉพาะวาล์ว วาล์วตัวนี้ตัวเดียวแล้วครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะดูดแล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้ได้นะไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ ก็ประกอบ เข้าที่เดิม เพียงแต่ถอดสปริงออกเท่านั้นนะครับ จะทดสอบให้ดูครับ ประมาณ เมตรห้าสิบ สำหรับท่อนี้นะครับ สายนี้นะครับ เมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็นี่ครับประมาณเมตรห้าสิบ แล้วก็เอาหัวกะโหลก ตัวนี้ใส่นะครับ เอาให้มันลอยอยู่ข้างบน ไม่ต้องเอาจุ่มนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหม นี่ต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับมอเตอร์ทำงานแล้ว แล้วก็ไปโยกน้ำขึ้นมานะครับ นี่ครับ ดูนะครับ มอเตอร์เล็กๆดูดน้ำตอนนี้เม็ดห้าสิบ นะครับมอเตอร์แรงมาก เป็นเป็นมอเตอร์จุ่มนะครับ แต่เราไม่จุ่มเราก็ต่อสายลงโอ่งไปเลย นี่ครับ แรงไม่แรงดู นี่ครับ แต่ที่จะสอบต่อไปก็คือจะ เอาไปดูดน้ำบาดาลสามเมตร มันจะขึ้นไป ก็ประมาณอีกเท่าตัวของตัวนี้นะครับ นะครับ ปั๊มเล็กๆปั๊มแช่นะครับ แปดร้อยลิตรต่อชั่วโมง ดูความแรงครับ กับแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ นี่โอ่งน้ำนะครับ ความยาวตอนนี้ประมาณเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเป็นหกสิบนะครับ ดูดสบายมากเลย นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบครับ ต่อไปจะใช้ตัวนู้นครับ ยาวประมาณ สี่เมตร เส้น สายท่อ พี วี ซี นะครับจะไปดูดน้ำบาดาลที่ นาลองดูนะครับ ตัวนี้ต้องทากาวไว้นะครับเพราะว่าเอาลงไปแล้วเกิดไป กระทุ้งกระทุ้งแล้วหัวนี่หลุดออกมาตอนนี้มาถึงทุ่งนาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเอาท่อ พี วี ซี ที่ต่อไว้นะครับ สามเมตร แปดสิบ หย่อนลงไปในบ่อบาดาลนะครับ นี่จะต่อสายแบตเตอรี่นะครับกับมอกับมอเตอร์นะครับ สลบ มันลึกเกินไปครับยาวเกินไปสามเมตรห้าแปดสิบ ถ้าไม่เกินสองเมตรคงจะได้อยู่นะครับ จะไปตัดท่อมาใหม่ครับเอาแค่สองเมตร เพราะว่าระดับน้ำที่หย่อนลงไปประมาณสองเมตรนะครับ จะลองดูสองเมตรนะครับ ที่ปลายท่อ ตอนนี้ท่อมันยาวเกินไปครับสรุปเลยว่า ท่อยิ่งยาวนี่น้ำหนักของน้ำที่ไปกด ไปกดวาล์วนะครับ ตรงหัวกะโหลกเนี่ย น้ำหนักของน้ำไปกดที่วาล์วหัวกะโหลกเนี่ยทำให้มอเตอร์มันเล็ก นะครับมอเตอร์มันเล็กเกินไป มันไม่สามารถที่จะดูดน้ำขึ้นได้นะครับ ถ้าประมาณสักเมตรห้าสิบ ไม่เกินสองเมตรนี่คงจะได้นะครับ พอที่ทดสอบดูว่าเมตรห้าสิบเนี่ยน้ำหนักของน้ำมันไม่เยอะมันไม่สามารถที่จะไปดันวาล์ว มันสามารถที่จะกดวาล์วได้นะครับดึงดูดวาล์วได้เมตรห้าสิบนะครับได้อยู่ มีทางเดียวก็คือ ต่อ สายไฟลงไปแล้วก็เอาปั๊มนี้ลงไป ให้ใกล้น้ำที่สุดนะครับ วาล์วน้ำไม่ควรจะเกิน เมตรนะครับไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับ นี่ครับ ท่อดูดประมาณ สามเมตรนะครับ แต่ว่าเป็นแนวทะแยงเนี่ย แนวนอนนะครับเกือบถึงจะแนวนอนประมาณ สิบยี่สิบองศานะครับ กับมอเตอร์ตัวนี้เล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะดูดน้ำขึ้นจากสระได้แล้วก็ต่อสายยางไป อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูนะครับ คร่าวๆมอเตอร์เล็กๆอย่างนี้นะครับ อาจจะ ดูดจากสระ ในลักษณะของท่อแนว ไม่ถึงกับแนวดิ่งนะครับถ้าแนวดิ่งคงไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้ดูดได้นะครับเมตรห้าสิบ แต่ตัวนี้เป็นแนว แนวนอนนะครับ ก็ไม่ถึงกับนอนราบเลยนะครับ นี่ เราสามารถที่จะสูบน้ำขึ้นมาใส่ถัง จากบ่อก็ได้นะครับ นี่เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ได้ นะครับ มอเตอร์เล็กๆตัวนี้ซื้อมาจากลาซาด้านะครับสองร้อยห้าสิบบาท เพื่อเอาไปเป็นแนวทางเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ นี่ครับ มอเตอร์เล็กๆสิบสองโวลต์ สามสิบห้าวัตต์ ก็ดูเอานะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ มีอย่างเดียวก็คือใส่ ใส่ ท่อดูดลงไปประมาณสัก ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็หย่อนลงไปในบ่อบาดาลนะครับเพราะตัวนี้มันส่งสูงได้ถึงห้าเมตรนะครับ ถ้าบ่อบาดาลสักสี่เมตรเนี่ยเราก็เอาลงไปสัก ใส่ปลาย ใส่วาล์วลงไปหนึ่งเมตร แล้วก็มันส่งสูงขึ้นมาอีกประมาณสัก สามเมตรก็เป็นสี่เมตรมันจะพ้นบ่อพอดีนะครับ เอาไว้ดูดน้ำ จากบ่อ ไม่ลึกมากนะครับ นี่ครับทดสอบให้เห็นแล้วนะครับ แต่มีบ่อตามทุ่งนา ไม่ลึกมาก ก็ ใส่วาล์วลงไปสักเม็ดหนึ่งเม็ดห้าสิบนะครับ หรือไม่ก็จุ่มลงมอเตอร์ลงไปเลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้ครับมอเตอร์ตัวเล็กๆ ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ต่อท่อ วางเอาไว้แบบนี้นะครับเอาหย่อนลงไปในน้ำ นี่ครับประมาณเมตรห้าสิบ เอาหย่อนลงลงในน้ำได้นะครับแล้วก็ต่อสายยาวขึ้นไปเพราะว่า ตัวนี้มันสามารถที่จะส่งน้ำได้สูงห้าเมตรนะครับ ตามสเปคของมัน นะครับ ส่งน้ำได้สูงห้าเมตรนะครับ แปดร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ สิบสองโวลต์สามสิบห้าวัตต์ ตัวเล็กๆ แต่พลังเกินตัวนะครับ